สวัสดีครับ ก็ผมเคยทิ้งท้ายเอาไว้ในตอนที่แล้วนะ ที่ เคยบอกว่ามันอาจจะมีการ ต่อยอดนะครับ ก็ คือจริงๆมันก็ขัดใจตัวเองอยู่นิดนึงแหละ คือเป็นคนพูดเองว่ามันผมไม่สนับสนุนให้ทำฐานข้อมูลในลักษณะนี้นะครับ แต่ดันมาต่อยอดให้ดูก็เลยมันอาจจะดูย้อนแย้งกันไปหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่ามีคนเขาทำแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลที่เขาทำข้อมูลที่เขาเก็บอ่ะ คือมันน้อยจริงๆ มันไม่เอาไปทำอย่างอื่นแล้ว เขาต้องการแบบนี้จริงๆ แล้วมันจำเป็นและเหมาะสมจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ ส่วนใครที่คิดว่ารายละเอียดมันเยอะเกินที่จะเก็บเป็นแบบฟอร์มในลักษณะเนี้ยนะครับ ผมขอแนะนำนะให้ไปทำฐานข้อมูลให้ถูกต้องตามหลักการดีกว่านะครับ แต่ว่า ไหนๆผมก็บอกว่าตัวเองไม่สนับสนุนแล้ว แต่ว่ามันจะมีบางกรณีนะครับ บางกรณีก็ยกเว้นให้ทำ ก็เอาไปพิจารณากันเอาเองนะครับ ว่าส่วนไหน เออไม่ใช่ส่วนไหน ว่ามันควรจะทำหรือไม่ทำละกันเนาะ ผมขอพูดถึงในกรณีที่เราออกแบบออกมาแล้ว เผลอไปทำ อะไรหลายๆอันแล้วอะสร้างฐานข้อมูลออกมาเป็นชีตใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยหลายอันแล้ว แต่ดันลืมเก็บ ดันลืมเก็บข้อมูลครับ สมมติว่าลืมเก็บเนี่ยตอนแรกที่คำสั่งที่เราที่ที่กำหนดไว้นะครับ ก็คือ เราเก็บแค่นี้สองอย่างแค่นี้ เอามาทิ้งไว้ในชีตนี้นะครับ ก็คือคอลัมน์ B เป็นวันที่คอลัมน์ C เป็นเอกสารนะครับ ดันลืมว่าเก็บว่าไอ้ตัวเนี้ยแต่ละแต่ละบิลเนี่ยราคาเท่าไหร่ เนี่ยนี่แหละครับ คือลืมตั้งแต่แรก สมมุติว่าลืม สมมุติว่าลืมเลยแล้วกัน เราเอามาทำใหม่เลยแล้วกันครับว่า ไม่ต้องเก็บแต่ที่แรก ทำไปเลยเป็นร้อยเป็นพัน แล้วก็เขียนรหัสอีกตัวหนึ่งขึ้นมา ดึงเอาข้อมูลในแต่ละจุด ที่เราต้องการเนี่ยมา ใช้ใหม่นะครับ โอเค เอาตามนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาไล่ดูรหัสกันก่อนนะครับ รหัสณตอนนี้นะครับ ก็เป็นการ copy sheet แล้วก็ทำลายสูตร นะครับ แล้วก็เติม sheet name ไม่ใช่ เติมค่าลงใน ชีตเท่าไหร่เนี่ย ชีตสี่ ชีตสี่ sheet index นะครับ มาแก้ตรงนี้กันก่อนนะครับ ผมจะย้ายอ่ะทุกทุกครั้งที่เราที่เรา copy sheet ออกมาใช่ไหมมันจะมันจะดัน sheet index ไปเรื่อยๆใช่ไหมผมงั้นผมขอเอา sheet index กลับมาไว้ลำดับที่สามแทนนะครับลำดับที่สาม หนึ่ง สอง สาม ตามนี้นะครับไอ้หนึ่งกับสองไม่ต้องไปสนใจละผมผมใส่ไว้เฉยๆ นะครับ ผมและย้าย sheet index มาไว้ที่สามดังนั้น org จะเป็นลำดับที่สี่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปแก้แล้วแหละว่า ชีตตรงเนี้ย ชีตสี่ตรงเนี้ย หมายถึงชีต org นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับอย่างนี้นะครับ นับจากซ้ายไปขวานะครับ ส่วนไอ้ชีตสี่ตรงนี้มันหมายถึงชีตที่ถูกสร้างมาลำดับที่สี่ก็คือชีต index นะครับ ไอ้ห้ากับหกเนี่ย ถูกสร้างมาต่อจากชีต index นะ ชีตสี่ตรงนี้ กับชีตสี่ตรงนี้คนละชีตกันนะครับ ก็ขอให้เข้าใจด้วย อ่ะต่อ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  อ่ะลองทดสอบดูก็ได้ว่าตอนนี้ผมผมเปลี่ยนเป็นลำดับสี่แล้วนะครับ ลำดับเอ้ยถ้าเกิดว่าผมรันอีกทีหนึ่งมันจะต้องต่อจากชีตใหม่จะต้องต่อจาก org นะ อ่า developer macro run นี่ครับ จะได้ชีตใหม่ตรงอยู่อยู่ต่อจาก org เสมอนะครับ ทีนี้ชีตต่างๆที่เราที่เราที่เรา copy ออกมาเนี่ยมันจะถูกดันไปเรื่อย ดันไปตั้งแต่ ห้า หก เจ็ด ไปไปเรื่อยๆเลยครับ เราจะจับเอาจุดตรงนี้แหละมาเขียนคำสั่งอีกอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ sub macro สอง ขี้เกียจตั้งชื่อนะครับ ผมจะเขียนมาเพื่อไล่อ่าน ค่าจากเนี่ยสามชีตเนี่ยหรือทุกชีตที่มันมีอยู่นะครับ นอก นอกเหนือจากชีต org เนี่ย ให้มันเอาค่ามาวางไว้ เอาที่นี่แล้วกัน วันที่หมายเลขเอกสารแล้วก็มูลค่าอ่ะเอาสามอันนะครับ โดยใช้หลักการอะไรอ่ะ โดยใช้หลักการง่ายๆคือเปิดทีละชีตอ่านทีละชีตนะครับ แต่จะใช้มาโครแทนนะครับ แต่จะใช้ วี บี เอ แทนนะฮะ เนื่องจากเรารู้อยู่แล้วว่าชีตที่เริ่มต้นที่เราจะเริ่มในการวนรอบเนี่ย ก็คือชีตที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชีตที่ ห้า เป็นต้นไป ดังนั้น เขียนเลยครับ for x เท่ากับ ห้า to ถึงเท่าไหร่ล่ะ เราเริ่มต้นที่ ห้า จริงนะครับ ชีตที่ ห้า จริง ลำดับที่ ห้า จริง แต่ว่าเราไม่รู้ว่า มีกี่ชีตเราก็เอาทั้งหมดเลยครับ this workbook จุด sheet จุด เขานะครับ นับได้เท่าไหร่เอามาให้หมดเลย จะทำอะไรบ้างไม่รู้อะเติม next ไว้ก่อนเลย อย่างแรกก็คือชีต ตัวนี้จะต้อง active ใช่ไหมครับ สั่ง active ที่ชีตแต่ละชีตเลย แล้วก็เข้าไปเก็บค่าเท่านั้นเองนะครับ ชีต ชีตตัวนี้ตรงนี้มีตัว S ด้วยนะ ตามตัวอย่างที่เขียนนะตอนนี้เลยครับ ชีต x จุด select ก็ได้ พอ select ที่ชีตนี้ปุ๊บ เราก็จะส่งค่านะครับ ก็คือ F ในคอลัมน์ F ก็จะมี เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ แล้วก็เซลล์นี้ก็จะเป็น E ยี่สิบหก ทำไมผมถึงใช้ E เพราะว่าเซลล์นี้มันผสานอยู่นะครับ เซลล์ที่ถูกผสานนะครับ มันจะเก็บค่าแรกหรือเอ่อค่าค่าซ้าย ค่าด้านซ้ายหรือไม่ ถ้าเป็นการผสานแนวนอนก็คือค่าด้านบนนะครับ อ่ะ โอเค เราจะส่งค่าไปที่ไหนอ่ะ ชีตสี่ อ่ะ ชีตสี่หมายถึง sheet index ใช่ไหม จุด range คอลัมน์อะไร คอลัมน์ E นะครับ range E หนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่แปดห้า เจ็ดหก จุด N X L up จุด offset หนึ่ง ศูนย์ ก็เป็นคำสั่งในลักษณะเดียวกันกับ ชุดนี้นะครับ เท่ากับ เท่ากับเซลล์อะไรอะ F หนึ่ง เออไม่ใช่ F สอง F สาม แล้วก็ E ยี่สิบหก อ่ะ โอเค F สอง F สาม อืม อืม สับสน อ่ะ ลองรันดูก่อน ลองรันดู แค่คำสั่งเดียวก่อน ได้ไหม อ่ะ โอเค ได้วันที่แล้วครับ ได้วันที่แล้ว ตอนนี้มีอยู่สามอัน โอเค ถูกต้อง แล้วก็ถ้าได้อันนึงแล้วก็ copy เลยครับ copy มาวาง อ่ะ วาง วางแล้วอย่าลืมแก้ด้วยนะครับ จาก E ก็เป็น F จาก เอฟ สาม ก็เป็น E เอ่อ เอฟ สี่ ใช่ไหม ลืม อ้าว อันแรกสองเนี่ยนะ เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ อ่า เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ สาม โอ้ ขอโทษ ขอโทษ อันนี้ เอฟ สาม ถูกแล้วนะครับ ส่วนอันบนเปลี่ยนเป็น เอฟ สอง แล้วก็ตรงนี้ E ยี่สิบหก อ่ะ ลองรันดูครับ ก่อนจะรันก็ไปลบของเก่าออกก่อนนะ โอเค ลบแล้วนะครับ รันคำสั่ง มาโครสอง ลองกลับไปดูที่ sheet index อ่ะ ผมต้องว่าผมว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน ลืมเปลี่ยนรหัสแถวสุดท้าย <coughs> นี่ครับ E F ต้องเป็น G น่าจะถูกแล้วแหละ ลองรันดูอีกที โอเค ได้แล้วครับ วันที่ format cell เป็นวันที่ โอเค แค่นี้แหละครับ เรียบร้อย นี่นี่นี่คือสิ่งที่มัน ที่มันสมควรจะจะต่อยอดได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดปัญหามากกว่านี้บอกตรงว่าผมผม ผมไม่ค่อยจะแนะนำอยากให้ใช้อ่ะ จริงๆมันมันทำได้เยอะมันทำได้หลายอย่างแหละทีเนี้ย ผมกลัวว่ามันจะถ้าแนะนำไปเรื่อยๆเยอะเกินไปนี่มันจะกลายเป็นว่าเอ้ยสิ่งที่ผมต่อต้านสิ่งที่ผมไม่ไม่แนะนำตั้งแต่ที่แรกนะอ่ะคุณก็ยังมาสอนอยู่ก็แสดงว่ามันมีประโยชน์อะสิก็เลยคิดว่าอืมพอดีกว่าเอาเอาแค่นี้แหละพอแล้วนะครับเอาไว้สำหรับคนที่เขาแบบจำเป็นจริงๆแล้วกันไอ้จำเป็นในที่นี้หมายถึงว่า ข้อมูลมันน้อยๆนะข้อมูลมันมีแค่แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับคืออยากเก็บแบบนี้จริงๆอ่ะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันเยอะมีรายละเอียดอะไรต่างๆเยอะเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับขอแนะนำให้ไปทำเป็นอะไรนะ ฐานข้อมูลที่ถูกต้องแล้วกันโอเค นะครับสวัสดีครับ